ขอขัดจังหวะนิดนะครับ วันนี้น้อง
เชิญเลยค่ะ
ได้รับเกียรติมางานนะครับ งานงิ้วของตำบลสวนแตงก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณมะลินะครับ ชาตาวนิชนะครับเจ้าของโรงท่อสวนแตงการกลนะครับ เป็นตัวแทนมอบพวงมาลัยให้กับน้องต้นข้าวบนเวทีแห่งนี้นะครับ โรงท่อสวนแตงการกลนั้นนะครับ คุณสุทินคุณมะลิชาตาวนิชนั้นนะครับ วันที่แห่ท่านก็บริจาคร้านอาหารและก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมูลค่า 224,800 บาทนะครับ ให้กับท่านเจ้าพ่อปรบมือให้ท่านด้วยครับ วันนี้ภรรยาของท่านเป็นตัวแทนนะครับ มอบพวงมาลัยให้กับน้องต้นข้าว นะครับ ดาวรุ่งคนใหม่ของเมืองไทยของเรานะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณมะลินะครับเป็นน้องต้นข้าวนะครับ
ขอบคุณค่ะโอ้โห
สวนแตงการกลนะครับลงท่อสูบน้ำนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
อาจารย์ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยยืนใกล้เพียง
ไม่ได้หมายถึงพวงมาลัยนะคะหมายถึงคนให้ค่ะ
ใช่กอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อย ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณมะลิชาตาวนิชเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกๆพวงมาลัยน้ำใจเลยนะคะที่มีให้หนูในวันนี้นะคะ รวมถึงมงกุฎด้วยนะคะสวยมากเลยนะคะขอบคุณสวนแตงการกลนะจ๊ะ พวงมาลัยสวยมากเลยนะคะอยากมาอีกเยอะๆเลยนะ <laughs> อยากให้หนูมาอีกไหมคะ อยากนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะมาสุพรรณบุรีนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเพลงแหล่ค่ะ มอบให้สักหนึ่งบทเพลงค่ะ เพลงแหล่สักหนึ่งบทเพลงจ้า มีพื้นที่ลำไหมคะเนี่ย นั่งอยู่ที่โต๊ะก็ลำได้นะคะ โอ้นาคจ้าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะหน้าต้องลดละ จากข่าวครึ้งโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเคยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นละจากไปครองสิ่ง เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็นนะทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมเลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากนะพ่อนาคจากไกลสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพันสงสารพ่อนาค สงสารพ่อนาคต้องจากแม่และจากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมาตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้ากลา แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกแต่ขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกัน นับมานานปี นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลแล้วขอเตือนสักนิดนะสักนิดละสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่า ที่เรามั่นหมายสุขมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ฟัง